ของคุณเปล่า
ไม่ผมเชื่อว่าหลายคนซื้อไปยังไม่ได้เปิดเลยซื้อไปทำไมวะ
ซื้อไปก่อนซื้อไปก่อน
เตาอบเราร้อนอ่ะ
ซื้อไว้ก่อนเราต้องมีเหมือนคนอื่น
แล้วเตาแก๊สก็ขายดีนะ
ของมัน
เสี่ยปุ๊พาเพลิน ขอเสนอคลิปใหม่ประจำวัน
คนแก่มีคำว่าไปพักนะคะอะไรเงี้ย
พี่ป้านชื่อราเช่าชื่อราเช่าโอ้ชื่อราเช่า
ค่ะค่ะ แต่พี่ดูในเกาหลีเขาจะชอบบอกคาปะคาคาถ้าไปก็ไป
ค่ะไปไปเลย
쉬러 가 쉬러
ไป
ชิโรกะ
이제 쉬어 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 쉬어
ชอบ
ชอบ
쉬어 쉬어 쉬어.
จริงๆมันคล้ายกันหลายคำนะ
เออ ชิวๆอ่ะ
เออชิวชิว
쉬쉬 할 때는 저리 가 그런 뜻인데
아, 코리아 코리아 쉬어 쉬어 이제 take take
ไปพักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เมืองไทยชิวชิวชิว
rest rest
이건 꺼져.
rest rest 쉬어 쉬어 슈 슈.
ชิวชิวเออ
ต่อวันนี้เรา แอดเครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องใช้ไฟฟ้ามาวันไหนขอของที่มันดีดีจริงๆมาวันไหน
15มั้ย
พูดเลยบอกว่าอยาก ขายเครื่องใช้ไฟฟ้าใช่ไหม
อยากได้อะไรบ้างอะพิมพ์มา
เออพูดเลยเดี๋ยวบอกเลยเนี่ย
อยากให้ขายอะไรบ้างพิมพ์มา
ไม่เดี๋ยว
TikTok เขาฟังอยู่
TikTok ครับ ไม่ใช่เครื่องใช้ไฟฟ้าผมชอบคือไอ้ของชิ้นเล็กๆอ่ะผมจะพูดตามตรงว่าบางอย่างเนี่ยมันถูกจริงแต่มันแต่ว่า แต่ผมว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยได้ใช้จริงได้ใช้บางคนเนี่ยซื้อไปเนี่ยอย่างผมถามนะหลายๆคนวันนั้นดูเตาอบอ่ะแล้วรู้สึกคุ้มค่าคุณซื้อไปอ่ะคุณตั้งเฉยๆคุณไม่ได้เปิดด้วยบางคนอ่ะ
ของใครเปล่า ของคุณเปล่า
ไม่ผมเชื่อว่าหลายคนซื้อไปยังไม่ได้เปิดเลยซื้อไปทำไมวะ
เตาอบลมร้อนขายไป 2,000 กว่าเครื่องอะวันนั้นอะ
ซื้อไปก่อนซื้อไปก่อน
เออเตาอบเรา
สอง
ซื้อไว้ก่อนเราต้องมี
ร้อนอ่ะ
แล้วเตาแก๊สก็ขายดีนะ
เหมือนคนอื่น ของมัน
แล้วราคาดีมากครับมันเป็นยี่ห้อของคุณพัชคาชิว่า
ของมันต้องมี
พัดลมอย่างน้อยได้ใช้
น้องแน็กพัดลมอ่ะเขาบอกว่า โรงงานอ่ะคือ ยังไม่ตอนนี้ยังไม่ได้ออกมาผลิตขายเลยนะเพราะว่าวัตถุดิบหมดอ่ะก็คุณไปเหมาโรงงานเขาแบบขายกี่พันเครื่องนะ
2,000 กว่า
2,000 กว่าเขาขาย
ทุกวันนี้เขายังไม่มีพัดลมขายเลย
ทุกวันนี้ยังไม่มีขายเลยอ่ะ ก็วันนั้นออกไป2,000กว่าเครื่องอ่ะไม่มีขายแล้วตอนเนี้ย จริงแล้วเขาบอกว่า
อ่ะผมมาย้อนดีกว่าเพราะว่าเราต้องถามอะไรที่ไม่ดี เราจะได้ไม่เอามาใหม่ไอ้บางอันนะที่มันแบบอาจจะแบบแต่ต้องบอกก่อนผมเนี่ยจะทำไอ้นี่อยู่
ที่มีข้อมูล Data หลังบ้านเดี๋ยวเราเลือกของดีๆกลับมาใหม่ได้ค่ะ
ผมทำกับแอลิฟอ่ะคือผมจะทำให้เข้าใจว่าช่องเราเนี่ยเป็นช่องขายของผมจะเปิดคล้ายๆอะไรนะทีวีไดเรกแต่ของเราเนี่ยอาจจะไปโปรโมทในแอปอื่นด้วยเพื่อให้คนมาแล้วเราจะใช้วิธีขายกันแบบจริงใจของบางวันอ่ะเพื่อนๆอย่าด่าเลยเพราะบางวันของอย่างราวตากผ้ามันถูกจริงนะ100
เออ
กว่าบาทมีคนซื้อไปใช้จริงไหมวันนั้นผมอยากรู้
จริงดีจริงอ่ะ
แต่มันก็คือสมราคานะ
ราว อ่ะเนี่ยผมจะบอกว่าคุณอย่าคือถ้าบางอันนะมัน100
ใช่
กว่าบาทนะคุณได้ราวตากผ้าวันนั้นน่ะไหนดูดิมีใครซื้อไปจริงๆมั้ง
ยืดหดได้ด้วย
เออต้องถามเพื่อนๆดีว่าเป็นไง
ตากอยู่หน้าบ้าน
ก็เนี่ยตากบ้าน
กันบ้าง
แน็กก็เอาตากอยู่หน้าบ้าน
แน็กอยู่เนี่ยทุกวันเนี้ย
บางคนเราบอกไม้แขวนเสื้อเรากระโหลกกระลามบอกให้มันใช้ดีจริงผมวันนั้นน่ะยังเถียงพี่สาวบอกเสื้อมันจะติดจริงหรือเปล่าของ3 บาทโอ้โหผมแม่งสะบัดไม่ออกงุนงิดชิบหายเลยเสื้อวันนั้นน่ะจะเอาเสื้อออกจากไม้แขวนเสื้อออกไม่ได้ใครเอาไปใช้แล้วบ้างลองดูพายุเฮอริเคนเท่านั้นน่ะถึงจะเอามันออกได้ทอร์นาโด
เวลาที่จะดึงออกอะเนาะมันจะเหนียว
อ๋อคือเวลามันไปตากไว้กับนี้มันจะได้
พี่
อ่า
ไม่หลุดง่าย
ราวตากผ้าวันนั้นน่ะ
ลมพัดแรงก็ไม่หลุด
ไซส์2 เมตรกว่ายัง100 กว่าบาทอ่ะ
แน็กเขาใช้จริง
เอา
มีคนใช้จริงด้วย
เราก็ใช้จริงมันก็ไม่พังนะแม่
ก็ไม่พังแต่พูดถึงว่ากลัวคนไอเราบางทีเราสาธิตผิดอย่างเราไม่ไปยืนบนโต๊ะไอปิกนิกเนี้ย
ใช้ไว้ข้างนอกเลย
มันหักเพราะว่าคือเราไม่ได้ไปยืนตรงแกนมันจริงๆไม่ควรไปยืนอยู่แล้ว
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผม